หลักฐานตอนนี้เฮาพร้อมออกหมายจับ สิจับก็จับได้ แต่ว่าหลักฐานเฮามันต้องแน่นหนา ลำพังหมาอีปลาส้มนี่เป็นพยานบ่ได้ หลักฐานใหม่ที่เฮาได้มามื้อนี้ สามารถมัดตัวลุงพลได้ครับ หลักฐานแน่นหนามันเป็นเรื่องดี แต่ว่าตอนนี้บ่มีผู้ใดอยากเป็นป้าแตนแน่บ่ แต่ก่อนคือร้องเพลง อยากเป็นป้าแตน อยากเป็นป้าแตนทั่วประเทศ แฟนคลับรวมถึงหมอปลา พากันเปิดอาลาดแต่รอบก่อนพุ้นครับ แล้วแฟนคลับสาวกเต่างอยล่ะ ไปไสเบิดล่ะช่วงนี้ สาวเต่างอยคือจั่งบ่รอคอยอ้าย หายไปไสพี่ มิดจีรีละเด้อปานเนื้อเพลง แฟนคลับลางคนก็สิโตน โอนเงินไปให้ลาวใช้ บัดนี้ค่าเลขเจ้าของค้างไว้สองงวด คือจั่งบ่ไปจ่าย หลักฐานอิหยังที่สิใช้จับลุงพล
ขนเพชรครับ
เส้นมวยบ่
บริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัด รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิด มีบริการรถสไลด์ออนให้บริการทั้ง 6 ล้อและก็ 10 ล้อ จัดจำหน่ายอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถทุกชนิด อะไหล่รถเกี่ยวข้าวมือสอง รถเทรลเลอร์ลากพ่วง อุปกรณ์เครื่องจักรกลหนักทุกชนิด หากคุณต้องการเงิน คุณควรมีอุปกรณ์ทำมาหากิน หากคุณต้องการร่ำรวย คุณควรสร้างผลผลิตด้วยต้นทุนที่ต่ำ หากคุณทำทั้งสองอย่างนี้แล้วไม่ร่ำรวยสักที คุณควรไล่ลุงข้างบ้านออก
โอ้ สวัสดีซาร่า
สวัสดีจ้า
ทำไมลุงกึ่มเขาถึงมีเงินเก็บเยอะจังอะซาร่า
ก็เมื่อบ่โดนมานี่ก็แกไปออกรถไถมือสองมา แล้วก็มารับจ้างไถฮุดนาหมู่นะ พอได้จากเงินจากไถฮุดแกก็เอาเงินเนี่ยไปซื้อรถเกี่ยวข้าวต่อ พอยามเกี่ยวข้าวแกก็เหมาหมดเลย แถวทุ่งเนี่ยแกก็รับจ้างเกี่ยวข้าวหมดเลย
หากพี่น้องอยากได้รถไถ รถจก รถหกล้อ ปิกอัพ รถแทรกเตอร์ หรือแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิด เชิญที่บริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัด ร้านตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 369 หมู่ 9 บ้านหนองไฮ ตำบลตลาดโพธิ์ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ตรงข้ามโรงเรียนบ้านหนองไฮเด้อ เติบโตจากความไว้วางใจ ก้าวต่อไปอย่างมั่นคง เพราะเราคือ TS Tractor การเกษตรยนต์
สุดท้ายนี้เบิ่งจบแล้วก็อย่าลืมเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดหมากกะโหลง กดติดตามให้นำแน่ ขอบคุณครับ